นี่แน่ โอ้ย โอ้แม่งไซส์ดีจริงๆว่ะแม่งไซส์เดียวกันหมดเลยอะ โอ้โห ปลาช่อนนาตัวนี้ส่งแป๊บเดียวเองนะ ลงคอ คือ โดนอีกแล้ว ปลาช่อนตอนเย็นแสงอยู่ไหนเนี่ย โดนอีกแล้วครับผม แม่งยังหมาดเลยวะ นี่ครับตัวที่สอง นี่ครับผม ไซส์ดีด้วยแล้วแบบ กัดส่งแป๊บเดียวเองนะแม่งลงคอเลยอะ โอเคนะครับผมก็ ยังคงความหมานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหากันต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับก็ต้องกลับแล้วนะเพราะว่าน่าจะค่ำพอดีนะครับนี่น่าจะ 5-6 โมง 5 โมง 4 โมง 5 โมงแล้วมั้งไม่แน่ใจนะ โอเคครับผมไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผม เต็มคอ สุดยอด